วันนี้ทีมงานโฟทีเดินทางมาถึงกำแพงเพชรนะครับแล้วก็เรามาดูแปลงมันสํำปะหลังผู้ประสบผลสำเร็จจากการใช้ปิดพัน์ตัวนี้ครับโฟทีพี่สวัสดีครับครับสวัสดีครับแนะนำตัวกับท่านผู้ชมนะครับครับสวัสดีครับผมอัตตอ่อนคำบุญคุณบ้านหัวยางตำบลหนองค้าอำเภอไทรงามกำแพงเพชรครับเพิ่งใช้โฟทีหรือใช้มานานแค่ไหนแล้วครับ ไปมานานสองปีกับข้าวปีที่สามนะครับแล้วพี่มาพบหรือรู้จักโปรทีได้ไงครับรู้จักทางเพจครับบ <Wow. S 1> ัวพอดีปีนั้นข้าวทำข้าวด้วยทำข้าวด้วยปีนั้นข้าวเป็นหลอดหอมเยอะปีนั้นข้าวเป็นหลอดหอมบัวลงครับจากที่ว่าจะถ่ายทิ้งแล้วก oh. ็วตัวน,นี้มาฉีดก็ได้เพิ่มมาอีกไลนหนึ่งก็เกือบเวียนเหมือนกัน <Wow. S 2> จากที่ทางเพื่อนเพื่อนบ้านทิง้งกันหมดแล้ว หลังจากนาข้าวพี่ใช้แล้วประทับใจพี่ก็เลยเอามาฉีดที่มันสัมปะหลังอีกับมันสัมปะหลังเห็นไหมครับ,รบท่านผู้ชมปลูกกี่ไร่นะครับยี่สิบเจ็ดไร่ครับมันของที่พี่ปลูกเนี่ยในอดีตเมื่อก่อนเนี่ยผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับก่อนไร่ละสี่ตันไม่เกินห้าตันครับอให้ปุ๋ยเยอะไหม,ไมก่อนก่อนสมัยก่อนใช้เยอะครับเมื่อก่อนอหนึ่งก็สองไร่ปลูกมันครั้งหนึ่งได้หวานกี่รอบก็สว่าน ลงพื้นทรั้งหนึ่งแล้วก็มาอีกสเดือนครั้งหนึ่งครับหลูก2ไร่วานสองครั้งก็คูณ2ไปครับนะครับสมมุติถ้าเล่สิบเไร่ก็ครั้งหนึ่งก็ตกประมาณ10กว่าลูกสองครั้งก็3าสกว่าลูกอันนั้นคือในอดีตนะครับแต่ผลมลิก็ยังได้แค่4ตัน5ตันเท่าเดิมพี่ขีดครั้งแรกเนี่ยความประทับใจของการใช้พี่เล่าให้ผู้ฟังทางบ้านชมนิดนึงครับก็ฉีดครั้งแรกก็ จ็ดวันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นจากใบที่มันซีดก็กลับมาเขียว <Wow. S 2> เวลาอีกสิบห้าวันฉีดซ้าอีกทีนึงผมฉีดช้ำอีกทีนึงก็วันนี้ก็ใบเขียวเข้มอย่างที่เห็นข้างหลังนียครับแล้วพี่ฉีดยังไงฮะเดือนละกี่ครั้งหรือกี่วันครั้งตอนแรกๆก็สิบห้าวันครั้งไปนานก็ยี่สิบวันครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ยอ๋อทั้งหมดในหนึ่งฤดูการปลูกเนี่ยพี่ฉีดประมาณกี่ครั้งพอจําได้ไหมครับประมาณสี่ห้าครั้งก็ถือว่าไม่เยอะนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าทราบข่าวว่าพี่ลดปุ๋ยเคมีลงไปเยอะเลยรลดเยอะนะครับจากสองลายต่อลูกก็จะเป็นสี่ลายต่อลูกหรือสามลายต่อลูกนลครับตอนนี้เพราะว่าใบมันเขียวดีแล้วครับแล้วไฮไลท์ครับตอนที่พี่ขุดมันสำปะหลังเนี่ยมันมันมันเกิดความตื่นเต้นอะไรขึ้นครับทางคนมาขุดเขาเล่ากันปากต่อปากว่ามันของอปตอขุดแล้วได้เงินเยอะดีเพลินดีรวมกับ เป็นคุ้มค่าแรงหน่อยก็คือขุดแล้วได้เงินเยอะดีคือ,อยังไงฮะได้เพิ่มตันเยอะเขาขุดกันเป็นตันเ<อ>็าไ,ได้เหมาเป็นตันนะครับถ้ายิ่งจํานวนตันเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งได้ค่าจ้างขุดมาก<บ>ขึ้นเท่านั้นแล้ววันนั้นค่าเฉลี่ยของคุณพี่เนี่ยเมื่อคิดเป็นจํานวนตันต่อไร่เนี่ยดีดกลับมาแล้วมันได้ประมาณเท่าไหร่ก็ตอนนี้ก็เริ่มใช้หมาก็ไม่ตม่ำกว่าเจ็ดตันค่าเฉลี่ยทั้งหมดนะครับดสี่ตันห้าตันก็ขึ้นมาอีก สามตัน,ตนอันนี้คือสูงสุดแล้วใช่ไหมเจ็ดตันเจ็ดตันสูงสุดก็ก็เกือบหนึ่งเท่าตัวนะพี่ครับเกือบหนึ่งเท่าตัวแล้วครับนี่มีอะไรฝากบอกเกษตรกรทางบ้านบ้างครับครับเกษตรกรทังบ้านนะครับ,รบ,รบถ้าปลูกมันอยากให้คุณภาพได้สูงสูงดีๆแป้งเปิร์เต์แป้งเยอะๆต้องใช้โฟทีครับต้องใช้โฟทีเท่านั้นนะครับประหยัดเงินด้วยแล้วก็ ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายด้วยครับรับรองเลยว่าผลผลิตเพิ่มขึ้นแน่นอนร้อเปอร์เซ็นต์ะครับขอบคุณครับวันนี้ทีมงาน4ฟคงลากันไปเท่านี้นะครับแล้วโอกาสหน้าไปที่ไหนเราจะพบกันใหม่สวัสดีครับ